ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับเนี่ย
เพราะเห็นแล้วว่าช่างใหญ่เก่ง
เก่งเรื่องอะไร
เก่งเรื่องซอย
เอ้าผมอยากไปเป็นนักการเมืองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ <laughs> เป็นช่างผมดีกว่า
ทำไม เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวคนอื่นจะไม่ไม่ไม่มีช่างซอย
<laughs> ลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
<laughs> ชื่อคุณยายแดง
คุณยายแดงมาจากที่ไหน
มาจากปทุมธานีค่ะ
แล้วที่ปทุมธานีไม่มีร้านตัดผมหรือไง
มีค่ะ แต่ไม่ถูกใจค่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
เอาเล่าให้ฟังนี่ว่า
เห็นเห็นเห็นอาจารย์ใหญ่ใน Facebook
ครับ
ก็ดูอ่าดูแล้วมาครั้งหนึ่งแล้ว หาร้านไม่เจอ นู่นเป็น
เคยมาตัดครั้งนึงแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่มาตัดค่ะมาดู
มาสอดแนม
มาสอน
มาดูว่าช่างใหญ่อยู่ไหน
<laughs> อยู่ไหนหาไม่เจอ
หาไม่เจออีก
อ่าเอากลับไปดูดูเฟซใหม่
มีคนถามไหมว่าบ้างมากเลยเหรอมามาหา
<laughs>
ลาดราว survey survey
ลาดเรา
ลาดราวดูว่าช่างใหญ่อยู่ไหน
เออเออก็มาอีกรอบหนึ่งอ๋อ
มารอบแรกไม่เจอ
อ่ะ มา มารอบแรกไม่เจอไปตัดอยู่ฝั่งโน้น
อ่า
หมดเลยเสียหมดเลย
มันเสียเงินหรือว่าเสียความรู้สึก
เสียทุกอย่าง
เสียอะไรบ้างอ่ะ
<laughs> เสียทั้งเงิน เสียทั้งทรง
มันเสียยังไง
มันดูไม่จืดเลย
มันยังไงอ่ะมันเขาเขาไปตัดทรงอะไรเขามา
ทรงนี้แหละแต่มันทำให้แบบว่า โอ้ยเห็นป่ะล่ะเมื่อกี้ตอนแรกๆอ่ะดูไม่จืดเลยเห็นไหม
น่าเกลียดมากเลย
ใช่น่าเกลียดน่ากลัวตัวละบาท
บิน มันทรงผมมันบิน
อืม
แล้วมันไม่เข้ารูปพระทรง
ใช
มัน่ต่างกับคนอื่นยังไงที่ช่างใหญ่ตัดกับช่างใหญ่กับช่างคนอื่นมันต่างกันยังไง
ช่างใหญ่ช่างใหญ่ตัดก็โอ้โหสุดยอดเห็นไหมไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ใช่ไหมเป่าๆก็เสร็จแล้ว
จ้ะบอกก็เสร็จละ
อืม
อ่า เวลานั่น
แล้วเดี๋ยวแล้วความทุยได้ถึงไหนความทุย
ถึงปทุมแล้วตอนนี้
ถึงปทุมเลยเหรอสบายใจ
<laughs> โอเค
<laughs> สบายใจเคยตัดผมราคาถูกที่สุดราคาเท่าไหร่ในชีวิต
โอเค ตัดอยู่แถวบ้านนะคะ
ครับ
สองร้อย
แพงที่สุดในชีวิต
แพงที่สุดในชีวิตเหรอ ก็เป็นพันเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เนี่ยแพงที่สุดในชีวิตแล้ว
ก็เป็นพัน ขอให้ป้าแดงเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับผมครับบ๊ายบาย
อ่าสวัสดีค่ะ แบบ เอ่อ ที่บ้านก็ ยายก็เป็นช่างนะ
อ้าวนี่ปลอมตัวมา
<laughs> มาสอด
ขโมยวิชาช่างใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
มาสอดแนม มาสอดแนม
มาสอดแนม
<laughs> เป็นช่างค่ะ
<laughs> เป็นช่างเหมือนกัน
อ่าฮะเรียนที่เกตเกล้า
เรียนที่ไหนมาเรียนที่ไหน โอ้ดังอยู่แล้วเกียรติเก้าอาจารย์เม่
อาจารย์แม่ แต่นี้แกไม่ไหวละ
เก่ง นะใช่ไหมแล้วไปเรียนอะไรมา
เอ่อเรียน
เรียนวิชาอะไร
ซอยนี่แหละ วันละทรง ทรงละพัน
ครับกี่วันกี่ทรง
เรียนสิบ สิบห้าทรง
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
แล้วได้มากี่ทรง
ได้ทรงเดียว
<laughs> ทรงอะไร ทรงที่ชอบใช่ไหม
ทรงที่
ทรงที่ถูกใจ
เอาแล้วที่เหลือ
ที่เหลือ
ที่เหลือไม่ได้เลย
จำลืม
ลืมหมดแล้วค่ะให้อาจารย์หมดแล้ว แต่จำได้ว่าอาจารย์บอกให้ให้ให้ตัดให้ใช้นิ้วให้ลงมาอย่างนี้แล้วที่ที่ไอ้ผมที่ตรงเนี้ยเขาให้ใช้ไอ้กรรไกร
อ่า อ่า
เด็กลงมาอย่างนี้อืม
ครับ แล้วเป็นไง
แล้วที่เวลาตัดให้ให้ให้ตัดดึงผมมาแล้วก็ตัด
แล้วยังเป็นช่างอยู่ไหมทุกวันนี้
ไม่เป็นแล้วค่ะแก่มากแล้ว
ลาออกไปแล้ว
ลาออกไปนานแล้วค่ะ เพราะแก่แล้ว
แก่แล้วโอเค
แต่ตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นจิตอาสาไปตัดให้คนฟรี
เป็น ที่ไหน
แถวแถวบ้านนะคะ
เหรอ
แบบว่ามีอ่า มีอสมอ่ะ
อืม
อ่าเขาก็บอกว่าคุณยายไปตัดผมช่วยหนูหน่อยหนูตัดไม่เป็นคนป่วยติดเตียง
อืม อืม
คนแก่อะไรเดินไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมผู้ชายตัดได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อโอเค ก็เดี๋ยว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 เดือนสิงหาจะพาไปตัดที่พัทยา
โอ้โหไกลเกิน ไกลเกินค่ะ
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ K A S E M อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอย พหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ นะครับถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะ นะครับก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี